สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่รับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกะสิพามาเบิงรถหกล้อเขาไม้นะครับผม ได้มาเมื่อวานนะครับ หกล้อฮีโน่นะครับผมฮีโน่ ตัวนี้เป็น FB นะครับผม FB เครื่อง117แรงนะครับผม ตัวนี้จะเป็นโฉมประกอบนะครับ เป็นรถประกอบนะครับผม นี่ หัวเขากะ งามนะครับ เท่นะครับนี่ สำหรับรถประกอบก็สิเป็นลักษณะหัว คล้ายกันละ กับรถไทยนะครับผม แต่ว่าก็สิมีความพิเศษกว่ารถไทยแน่จักหน่อยอยู่นะครับคันเป็นรถ หัวนอกนะครับ นี่ พาพี่น้องเบิ้งนะครับ ภายนอกก่อนนะครับผม เดี๋ยวสิพา ไปเรื่อยๆนะครับ ประตูนะครับ ประตูนะครับ สีสันก็โอเคนะครับผม สีสันนี่ถือว่างามนะครับ เป็นรถเพิ่นแลน เฟอร์นิเจอร์นะครับคันนี้ เฟอร์นิเจอร์ พวกตู้นะครับ รถเล่ขายตู้น้ำบานนะครับนี่ กระจกนะครับนี่ กระจกย่างเทนะครับนี่ กระจกมองหลังขากระจกนะครับ ลักษณะหัวนอกก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นรถจดทะเบียนปี 42 นะครับ รถคันนี้ ฝั่ง ประตูด้านซ้ายก็จะมีมองนี้นะครับ กระจกเขาเรียกว่า โชว์ขาอ่อนนะครับนี่ ถือว่า เท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ ส่วนความยาวของกระบะนี่อยู่ที่4 เมตรนะครับผม4 เมตร 30 หรือ4 เมตร 50นะครับนี่ นี่นะครับ เป็นยาง750นะครับผม น็อตล้อเป็นน็อตล้อหาตัวนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับผม น็อตล้อหาตัวนะครับ อันนี้คือ มันสิบ่คือนะครับ มันสิบ่คือรถห่างบ้านเฮานะครับ รถห่างบ้านเฮาก็สิ เป็นน็อต6ตัวนะครับ แต่อันนี้เป็นน็อต5ตัวนะครับนี่ ข้างหน้าก็กว้างอยู่นะครับนี่ ส่วนกระบะนะครับ บ่มีผุนะครับ สวยงามเลย ก็สิมีแน่นิดๆน้อยๆนะครับ ตามนี้ เป็นรถที่เพิ่นจอดไว้ในโฮมนะครับ นี่ ข้างหลังก็เป็น น็อตหาตัวขึ้นกันนะครับผมนี่ นี่นะครับผม ส่วนของพื้นกระบะนะครับ พื้นกระบะนี่ เป็นพื้นเหล็กนะครับ เป็นพื้นเหล็กตีนเป็ดนะครับ นี่คานเหล็กตรงเหล็กนะครับ คานเหล็กตรงเหล็ก คัดซี่สวยนะครับผม คัดซี่สวย โมมีหม่องผุเลยนะครับผมคัดซี่นี่ เป็นรถที่ใส่งานบ่หนักนะครับ ชึบชึบ ให้พี่น้องเบิ่งกันไปนะครับผม ส่วนฝาท้ายจะเป็นฝาท้ายใหญ่นะครับผม นี่เวลาเพิ่นเปิดท้ายมานะครับ เปิดท้ายใส่ตู้นะครับสิ ใส่ได้หลายนะครับนี่ ฝาท้ายก็ประมาณ 1.50 เมตรได้นะครับนี่ สำหรับฝาท้ายนะครับ ผมก็ได้มาตามสภาพนะครับนี่ ยางโก้เลยนะครับเอาไปแก้เฟี้ยงนี่เปิดท้ายออกมีเหล็กค้ำให้พร้อมนะครับนี่ เหล็กตัวนี้ค้ำบ่ มีนะครับนี่โอ้มันจะมีแนวห้องนี่นะครับนี่ พี่น้องท่านใดว่ามันไงพวกก็เอาไปตัดออกก็ได้นะครับนี่ ด้านท้ายก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนคัสซี่นะครับนี่ เบิ่งได้เลยนะครับคัสซี่ โอ้ยังงามครับ นี่ แหนบก็ไม่ได้เสริมหลายนะครับ เป็นรถที่บรรทุกบ่หนักนะครับ สำหรับรถคันนี้ หมอล่มซาลาเปานะครับถังล่ม นะครับ เบิ่งได้นะครับพวกข้อขัดซี่ยัง สวยงามนะครับ เอาพามาเบิ่งทางในนะครับผม ทางด้านในนะครับ แผงประตูนะครับอยู่ครบนะครับมือเปิด อิหยังก็อยู่ครบนะครับผม นี่นะครับ เบาะนะครับ เบาะอาจจะมีห้อยแน่นะครับผมนิดนึง <coughs> โอ้ทางในสวยงามนะครับผม ตรงรุ่นกับไอ้ ซุปเปอร์เสียนะครับนี่หัวนี่ หาขึ้นมาเบิ้งนะครับ ด้านในนะครับนี่ โอ้โหอย่างงามครับ เบิ่งแผงประตูทางนั้นนะครับ เบิ่งคันโซนนะครับโอ้ยังงามนะครับผมคันโซนนะครับ ส่วนหน้าปัดเลื่อนไม้นี่ใส่ได้แต่เกียร์น้ำมันกับเกียร์ความร้อนนะครับ เกียร์ความเร็วกับวัดรอบนี่ใส่บ่ได้ แอร์นี่ พัดลมติดนะครับ แต่ว่าบ่มีคอมแอร์นะครับ ตามที่ผมเช็คเบิ่งนะครับ เบิ่งไฟในเก๋ง ออกนะครับเนี่ย เอา เดี๋ยวผมจะแจ้งราคาให้พี่น้องฟังก่อนนะครับรถคันนี้ ของถือมาอีกแล้วครับผม 175,000 บาทนะครับผม หัวนี่บ่ผุนะครับผมจะให้เบิ่งเลยหัวนี่บ่ผุเลย หัวนี่บ่มีห้อยผุเลยครับ โอ้เป็นห้องมาอย่างดีนะครับต้องยกหัวเบิ้งนะครับ ให้ไปเปิดประตูฝั่งนั้นให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่นะครับ175,000 บาทนะครับนี่ พี่น้องสิได้เป็นตัวนี้นะครับเป็น power นะครับตัวนี้ เป็นพวงมาลัย power นะครับ ขับมือเดียวรวยๆเลยนะครับ เห็นพี่น้องถามหารถคันละแสนกว่าบาทหลายหลายหลายนะครับผมก็เลยเอาเข้ามานะครับ เอาเปิดตรงไหนล่ะ นี่นะครับ แผงประตูนะครับ ฝั่งซ้าย นี่กระจกด้านซ้ายนี่เป็นกระจกแบบแยกนะครับนี่เห็นไหม เท่ด้วยครับผม เท่เป็นอีกแบบนะครับ สีว่าคือรถห่างนะครับ สีว่าคือรถห่างบ้านเฮานะครับ นี่ โอ้ ตัวแรงมากนะครับคุณ เสียงมาแตะไกลเลยเดี๋ยวให้เพิ่นผ่านไปก่อนนะครับมันสิบ่ได้ยิน เฮ้อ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  เชือดแล้ววะ นี่นะครับ ก็ ออกมา ถ่ายอยู่ตรงหน้านะครับ เนื่องจากในบ้านมันจืดนะครับผม มันบ่สะดวก ในการถ่ายทำนะครับผมก็ได้ออกมาทงหน้านะครับ นี่ แผ่นพื้นโอ้เห็ดอย่างดีนะครับรถ สวยงามนะครับนี่ เจ นี่นะครับนี่ ระบบไฟยังใส่ได้นะครับใส่ได้เหมือนเลยนะครับผม อาจจะมีบางโค่นตัวนี้นะครับผม บางโค่นตัวนี้หลุดมานะครับแต่ว่าได้มาอยู่ ได้มาอยู่ครับเดี๋ยวผมนี่ทำการใส่ให้ สำหรับบางโค่นนะครับ ราคากะ 175,000 บาทนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจรถราคาแสนกว่าบาทนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะยกหัวให้เบิ้งเครื่องนะครับ เอา เบิ่งไปนำกันนะครับเครื่องยนต์นะครับ แลนมานะครับ แห้งนะครับนี่เครื่องยนต์ ฟังนี่แห้งนะครับ นี่นะครับกระปุก power ปั๊ม power นะครับ คอมแอร์บ่มี นะครับตัวนี้ <coughs> รถกระบอนในล่างนะครับเอามาหอดมือว่านนะครับ ลุยฝนมาเลย ไต่หัวเก๋งกับบ่ผุนะครับบ่ผุบ่สอดนะครับ นี่กระบะเล็กอีกต่างหากนะครับ โอ้ นี่บ้อนในล่างนะครับนี่ หมวกก็มีนะครับนี่ หมวกก็มีนะครับยังงามนะครับ เป็นรถที่เพิ่นใส่แลนเฟอร์นิเจอร์มานะครับผม เบิ่งเครื่องฟังนี่นะครับ นี่ จะมีซึมอยู่นี่นะครับนี่ อยู่หม่องซ้ายน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับนี่ น่าจะตัวรัดตัวนั้นน่าจะบ่ดีบันไดนะครับเนี่ย เขามาตูดใดนี่นะครับ มีแค่นั้นนะครับนี่ เดี๋ยวพาเบิ่งรหัสคัสซี่นะครับ รหัสคัสซี่อยู่ทางไหนเนาะ อาจจะอยู่ทางพุ่นนะครับผม รหัสคัสซี่นะครับผม FB นะครับผม นี่ FB 112นะครับผม นี่บ่เป็น KM นะครับเป็น FB นะครับนี่ คัสซี่เขา CFB นะครับเครื่อง117แรงนะครับผม WOCD นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องนะครับ สตาร์ทเครื่องให้พี่น้อง ฟังเสียงนะครับเอ้ากุญแจอยู่ไสล่ะบัด ให้ไว้เลยนะครับรถสภาพนี้ ราคานี่ โอ้ ปวดเนี่ย เสียงหยังล่ะบัดนี้ ฮะ เวลายกหัวสตาร์ทมันดังกันสิบ่ครับนี่ โอ้หมู่บ้านคือบ่ดังนะครับ เอา มาเบิ่งส่วนเครื่องนะครับ นี่ส่วนเครื่องนะครับ เครื่องนิ่มๆเลยนะครับผม อ๋อห้องยังเนาะบัดเนาะ สงสัยยกหัวนะครับยกหัวแล้วสตาร์ทเครื่องสิห้องนะครับ นี่นะครับ น้ำบ่ดันนะครับผม น้ำถือว่าว่นดีนะครับ บ่มีอายนะครับผม นี่นะครับ เอ้ย เบิ่งควันนะครับผม เนี่ย เดินเบากับบ่มีควันนะครับเนี่ย สำหรับเดินเบานะครับ <coughs> เอ้าห้องเอียงกันมาเนี่ย เป็นเอียงห้องเนาะครับบัดนี้เนาะ นี่นะครับ ควันกะ บ่ปานใดนะครับผม นิดๆน้อยๆนะครับผม ตัวนี้เป็นดึงดับนะครับเนี่ย นี่ โอ้ สมครับกับราคานะครับ ผมว่า หนาใส่นะครับคันนี้เป็น power นะครับเป็นพวงมาลัย power เดี๋ยวผมกะสิเอาเดี๋ยวหัวลงกันครับผม เดี๋ยวถ่ายมุมไกลๆพี่น้องเบิ่งนะครับ พอดีผมใส่กล้องเป็นแนวตั้งนะครับมือนี้ มันสิบ่เห็นภาพมุมกว้างนะครับนี่ สวยงามนะครับ ในราคา 175,000 บาทนะครับผม ถามว่าลดได้บ่ก็ลดได้จักหน่อยหนึงนะครับลดหลายก็บ่ได้เพราะว่า ลดราคาส่ำนี้นะครับ ผมตั้งใจสิเอามาขายในให้พี่น้องในราคาที่ถูกนะครับ ผมก็บวกหลายก็บ่ได้นะครับ ถ้าบวกหลายก็สิแพงขึ้นไปก็สิเป็นรถราคาแพงนะครับ ผมก็ เอากำไรนิดๆน้อยๆนะครับผม เบื้องหัวนะครับยืนส่ง โอ้ อย่างงามนะครับ หัวนอกนะครับเป็นรถประกอบนะครับช่วงล่างหาน็อตนะครับ นี่ กระบะ4 เมตรกว่านะครับผมสำหรับตัวนี้ คันนี้เป็นรถรอบซ่านะครับสิบอกพี่น้องก่อนนะครับผม เพราะว่าผมขับมานี่แล่นได้อยู่ประมาณ60นะครับ บ่แม่นว่าเครื่องบ่ดีนะครับ มันเป็นรอบซ่านะครับ ออกตัวนี่เกียร์3เกียร์4ได้เลยนะครับรถเป่านี่ สำหรับ หากว่าพี่น้องท่านใด อยาก จวดนะครับสมมุติว่าสิเอาไปแล่นหลังถนนก็ แนะนำให้เปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับผม เพิ่มเฟืองท้ายขึ้นนะครับผมให้มันแล่นเร็วกว่าเก่านะครับ แต่ถ้าเกิดแล่นนำบ้าน ทั่วไปก็บ่จำเป็นนะครับผม บ่จำเป็นที่ สิต้องเปลี่ยนนะครับมันก็พอแล่นได้อยู่ ขับดีนะครับ คือเจ้าของเพิ่นน่ะ แล่นเล่น้ำตู้น้ำบานนะครับบ่ได้ใส่ความเร็วนะครับ เจ้าของเก่านะครับ เพิ่นกะ พี่น้องอาจสิเคยเห็นนะครับรถแล่นเล่ น้ำบานนะครับ บ่ได้ แล่นเร็วนะครับเพิ่นกะ บ่จำเป็นต้องปรับแต่งนะครับผม ถ้าเกิดเสียไปแล่นหลังถนนผมแนะนำให้ไป เปลี่ยนเฟืองท้ายนะครับ ถอดเฟืองเก่าไปตีเทิร์นกันนะครับ กับบ่น่าจักบาทนะครับกับบ่แน่ใจว่ามันจักบาทเคลื่อนนะครับ สำหรับ เฟืองท้ายนะครับ โอ้แต่ได้กระบะนี่ก็พอแห้งแล้วครับนี่ เหล็กตีนเป็ดอย่างดีนะครับนี่ โอ้ สภาพยังบ่ทันได้เสร็จล่างเลยนะครับนี่ เป็นรถจอดอยู่ใน ห่มนะครับ อยู่ในโรงรถอย่างดีนะครับ มาอยู่กับผมก็สิ รอเจ้าของไม่ก็สิได้ตากแดดตากฝน <laughs> เอา กะฝากพี่น้องเป็นทางเลือกนะครับรถราคา175,000 บาทนะครับผม 175,000 บาทเป็น FB นะครับเครื่อง117แรงนะครับผม รถจดทะเบียนปี42นะครับ2542นะครับผม ภาษีนะครับผม ภาษีขาดนะครับ30 กันยา65นะครับผม ยังบ่ถึงปีนะครับ ถึงเดือนกันยาก็ตั้งถึง1 ปีนะครับผม เอกสารชุดโอนครบนะครับผมสำหรับเอกสาร เล่มทะเบียนชุดโอนนะครับครบนะครับผม ฝากเบอร์โทรไว้นำกันแล้วกันนะครับผม เบอร์โทรกับ0983816880นะครับผม รถอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับผม นี่ สำหรับพี่น้องท่านใดอยู่ทางไกลนะครับผม บ่สะดวกมาเบิ่งกะ สามารถทักไลน์มาได้นะครับผม ทักไลน์มาโทรมาถามกันนะครับ อยากเปิดกล้องเบิ่งวิดีโอหม่องไหน นะครับ เดี๋ยวผมสิ ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ถ่ายให้เบิ่งกันสดๆเลยนะครับผม นี่เอาเดี๋ยวพาพี่น้องขับเบิ่งนะครับนี่ ได้มีโอกาสออกมาแล้วก็สิขับให้เบิ่งนะครับ <coughs> โอ้ ขออภัยนะครับผม เป็นหวัดนะครับ ให้พี่น้องแล่นขับเบิ่งนะครับมันเป็นยังไง มันเป็นยังคือห่วงนะมั้งหัน เนี่ย เศร้าห่วงนะ เคียงนิ่มนะครับนี่ สตาร์ทติดง่ายนะครับไม่ต้องเหยียบไม่ต้องแตะคันเร่งเลยนะครับ เดี๋ยวดับก่อนนะครับ ตัวดึงดับนะครับนี่ ตึกเดียวนะครับ ติดเลย เบิ้งเกียร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะออกเกียร์3นะครับเดี๋ยวผมลองออกเกียร์3ให้เบิ้งนะครับ เนี่ยนี่นะครับเกียร์3นี่นะครับ ออกเกียร์3สบายสบายเลยนะครับนี่ เบรกนะครับ ห่วยเบรกแห้งตัวนี้ เบรกแห้งกับห้องครับ หัวนอก อันนี้เดี๋ยวนะ เกียร์ซีอยู่ใส่ปะ นี่นะครับนาทีเป็นเกียร์ซี นี่นะครับออกเกียร์ซีเลยนะครับนี่ เกียร์ซีให้เกียร์2เนาะโอ้เกียร์2ครับนี่ นี่ เกียร์ซีอยู่ไหนจะอยู่ซื้อนี่นะครับ เบิ้งเลยครับนี่ ไปเลยนะครับนี่เกียร์ซีได้เลย คือมันเป็นรถรอบซ่านะครับผม เพิ่นทดไว้สำหรับแบบ การใส่กำลังรถนะครับ เกียร์หานะครับนี่ นี่นะครับ มันก็แล่นได้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม ก็บ่ถือว่าซ่านะครับ ก็บ่ถือว่าเร็วนะครับ ก็ซ่าอยู่นะครับผม นี่ เดี๋ยวผมสิไล่ถึงเกียร์หนึ่งให้พี่น้องเบิ้งนะครับผม เบรกนี่อยู่ดีนะครับผม เบิ้งแตะหมอล้มทั้งรางโหลดนะครับ เป็นฮิโน เกียร์ถอยที่อยู่ตำแหน่งนี้นะครับนี่เกียร์ถอยฮิโน รถประกอบนะครับ ขวนแล้วครับผม ปุ่งดองดองหมุนนี่ครับออกตัว นี่ ชึบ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  เกียร์หนึ่งขึ้นหนานะครับตัวนี้ นี่เกียร์หนึ่งนะครับ อ้วนแล้ว <laughs> ซ้ำนี่แหละครับเกียร์หนึ่งอ่ะ เห็นไหมครับผมซ่าแห้งนะครับ เบิ้ง เกียร์สองนะครับนี่ โอ้เกียร์หาเลยบัดนี้ นี่ครับเกียร์สาม แต่กันได้นะครับนี่ สี่นะครับเกียร์เข้าง่ายมากๆเลยนะครับ คาดกระนิ่มนะครับเป็นคาดล่มนะครับตัวนี้ นี่ เอิงพวงมาลัยปล่อยมือได้นะครับผม นิ่มนะครับพวงมาลัยเนี่ยมือเดียวรวยๆเลยนะครับ เกียร์หานะครับนี่ เบิ่งเอาครับผม สภาพนี่เกินราคาแน่นอนครับผม นี่นะครับผม มันก็แลนในประมาณนี้นะครับผม นี่ได้ทำนี่นะครับผม เอาสายเขานะครับผมเอาขออนุญาตจบคลิปซ้ำนี้นะครับผม ฝากพี่น้องกด ติดตามทางช่องให้นะครับผม กดหยังกับกดนะครับเบอร์โทร0983816880นะครับผมสวัสดีครับ